ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Sun YouTV ตอนนี้เราอยู่ในเกม GTA San Andreas ตอนนี้ครับ เริ่มต้นมาแล้วก็ quest ขึ้นเลย โอ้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  เริ่มต้นมานี่เลือดโอ้โหสุดยอดเลือดกัน หมดอารมณ์เล่นเลย โอ้ อุตส่าห์ข้ามประเทศมาได้แล้วก็ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
เฮ้ยรถคันนี้สวยดีอ่ะไปดิ
รถคันนี้สวยดีเนี่ย
ตามเว้ยตำรวจ
คุณตำรวจ
ตายคน
ทำแบบนี้กับผมได้ไง
เราเป็นคนรัก
เริ่มต้นแรกผมก็ ต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่า ก็คือการทำ quest ฉบับบ้าบอไงครับ แล้ววันนี้เราน่าจะทำ quest แบบ quest แรกเลย ข้ามประเทศขั้นแรกก็ต้องเตรียมยานพาหนะ ตอนนี้เราก็ได้ยานพาหนะมาแล้ว ลุยเลย อ้าว ผมจะไม่ได้ทำอะไรเลย อ๋อ เสียงดัง อ๋อ เวลาเดียวนะครับ Control Auto ตั้งค่าเสียง นิดเดียวพอ ภาษา เริ่มเลย เสียงดังเหมือนเดิมนะ เริ่มไปเลยดีกว่า นั่น ที่เป็นจุดสีแดงๆนั่นก็คือที่อยู่ในแมปของผมนะครับ นั่นก็คืออะไรอ่ะ อีกประเทศหนึ่งที่ผมต้องการไปนะครับ ตอนนี้ ก็เริ่มไปกันเลยดีกว่า quest นี้ เตรียมยานพาหนะ โหดมากเลยยานพาหนะเรา เฮ้ย เปลี่ยนโหมดสักทีสิ
จะไม่เชื่อ
เอาเลย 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 เอาเลย
เฮ้ยตายแล้วเว้ย
เปลี่ยนโหมดเรียบร้อย
เออ
โอ้ย ผาดโผน คนอย่างเราอะเล่น GTA ทั้งทีมันก็ต้อง ต่ำ ต่ำ ต่ำต่ำ
ให้ตามกันหน่อยไม่ตามรอ
เอาปีก
มันเสียหาย
เสียหาย เสียหายหนัก ทำไงดี ทำไงดี
ไอ้ป้อม
ว้า นี่ก็คือการข้ามประเทศแบบรวดเร็วทันใจ โอ้
เริ่มแรกเราก็สำเร็จแล้ว
ย quest แรกจะไม่สำเร็จ การจะสำเร็จได้ก็คือ
ไปตามเรื่องกัน
เหมือนว่าเรามาถึงประเทศอื่นทั้งทีนี่เราก็น่าจะ อันนี้หน่อยนะโอ้ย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 
ปฏิหาร
ไม่ปฏิหาแล้ว quest แรกของเราก็จบไปแล้วนะครับจบแบบรวดเร็วมาก quest ต่อไปเราก็น่าจะ ค้นหาไปเที่ยวคาสิโนกันเลยดีกว่า
ไม่โดดเลย
ก็น่าจะอยู่ที่ประเทศนอกนั่นแหละประเทศอีกประเทศหนึ่ง งั้นมาดู map กันเลยดีกว่า ที่ผมพอจะจำได้ที่นั่นก็จะเป็นคาสิโนจะเป็นเมืองใหญ่ๆเมืองใหญ่ๆเมืองใหญ่ๆอยู่ตรงไหนล่ะเมืองใหญ่ๆอ๋อ เจอแล้ว เมืองใหญ่ๆนี่ก็ มันควรจะอยู่ตรงนี้แหละ ส่วนแถวตรงนี้งั้นก็อ่ะแมปไว้ตรงนี้เลยเผื่อจะไปหาเจอก็ลืมไปแล้วว่าคาสิโนมันอยู่ตรงไหน ขั้นแรกก็หา อะไรอ่ะยานพาหนะ เตรียมยานพาหนะก่อน ตอนนี้เราก็ได้ยานพาหนะแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนเห็นนะครับ มาปั๊บผมก็โดนแล้วติดดาว ทำไงดีล้อแตก <coughs> ทุกคนถามว่าทำไมถึงเลือกรถเหรอครับ ความหมายเดียวก็คือเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู โอ้ย ขออนุญาตแป๊บนะครับ ขอบินไปละ บินไปเลย เอา อ๋อหมดแรงหมดแรงบิน
หมด
เริ่มเลยประจำหานะ รถยับเยินเลยยับเยิน อันนี้ก็คือการซ่อมรถที่ดีได้เงินแถมด้วย อุ้ย เลี้ยว การที่ใครจะเสกรถบินได้นี่ก็ จะเลี้ยวยากมากก็คือการต้องกดหัวลงแล้วเลี้ยวตามที่เลี้ยวเสร็จแล้วก็กดเชิดหัวขึ้นเป็นการเลี้ยวง่าย
ไม่ยากเลยนะ
อู้ จะแหละเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ไปไหนยังไม่ทำที่ไหน
เดี๋ยว เหมือนว่า เห็นรถบินได้แบบนี้แล้วก็เสียวจรวดมิสไซล์เหาะมานะ
สวย
นั่นชัดเลย รถเราแรงอยู่แล้ว หนีทันอยู่แล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้ก็เรา ข้ามประเทศมาแล้วก็ลองขี่หาคาสิโนอยู่แถวนี้นะ นี่ไงบริษัทอะไรอ่ะ นั่นตัวตลกคาสิโนต้องอยู่แถวนี้ อุ้ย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  โอ้ยคาสิโนผมจำได้นะใครทำ quest อยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวเลยช่วงเดี๋ยวนี่เลย
ไหนดูข้างหลัง ไม่มี แถวไหนนะ แถวนี้เช่เดี๋ยวหาที่ลงจอดดีๆกัน
ไปก็เลยแบบ
quest นี่ทำไมช่างลำบากอย่างเจอลานจอดแล้ว จอดเลยแล้วกัน อุ้ย เป็นการจอดที่ดี ในที่สุดเราก็ถึง ยิงผมทำไมล่ะคุณ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอแล้วในร้านคาสิโน The Fun Dragon Casino การหานี่ผมรู้แล้วว่าอยู่ไหน ทุกคนมาดูนี่เลย จะอยู่ทางตรงนี้เลย เนี่ยที่ใกล้กับเจ้าเหมือนปืนรถถังเนี่ย จะอยู่ตรงนี้
จะจำขึ้นใจเลยครับ
จะจำขึ้นใจแล้ว เริ่มเล่นเลยดีกว่านะ อะไรเนี่ย เล่นได้ไหม ว้าว เล่นได้ด้วย เล่นยังไงอะเล่นไม่เป็น
เงินเรามีเหลือเฟืออยู่แล้ว
ฮะ ฮะ อ๋อ เข้าใจวิธีเล่นละ ผมขอ เก็บเจ้าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วกัน ไป โยฮูได้เงินมา100สุดยอด เอา
จะเป็น4,000เลยจ้า
4,000 ไปเลย เงินเรามีเยอะ เอาเก็บอะไรดี
9กับ7 เลย
9 กับ 4 6 แล้วกัน มา ผมได้1,000หมด 4,000 ได้1,000สุดยอด
วิทวิว
วิดวิว
วิทวิวสาวสวย
เอา แจ็ค
หนุ่มรอ
อุ้ย 5 นี่ได้มาแล้ว
หนุ่มรอ
นี่เลย
หนุ่มรอ
เอาไปเลย
หนุ่มรอกับสาวโหด
แจ็คนะ ไม่ได้ 0 บาท อ๋อ ไม่เล่นแล้ว ขี้โกงนี่นะ
หนุ่มรอกับสาวโหด
เล่นด้วย เอาเงินเท่าไหร่ดี
เอา 100เลย
แม็กเลย เอา 10 บาท สับ สับ
สับไม่แจก
ได้อะไรมาเนี่ยคิง
เอาไปเลย เหลือ1 บาทเดียว
ไป 1 บาท คุณชนะ
โอ้
อะไรดี
แรง 100มันให้บาทหนึ่ง
ชิป
เออเฮ้ย
เอาให้มันสุดเลยอะ
อ๋อ เอาแม่งให้เงินสุด
100
จะคิดค่าฝัน โอ้วิวสาวโสด
เหมือนว่ามันไม่น่าจะได้ละ เฮ้ย 6
ได้อีก
เย้ ได้ชนะ โอ้ย เป็นเรื่องสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อย่าลอกเลียนแบบนะครับ
เอานี่มัน
คราวนี้เราไป quest ต่อไปเลยดีกว่า
นี่
เนี่ย ยังเล่นอีก